สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ มุมมองของ Daily กรอบราคาเหมือนเมื่อวานนะคะ คือที่ Resistance หนึ่งแปดศูนย์แปดจุดห้าสาม กับ Support ที่ หนึ่งเจ็ดสี่สองจุดหนึ่งห้า นะ หลังจากเมื่อวานข่าวประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สร้างความตื่นเต้นนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงรุนแรงเสร็จแล้วราคามาอยู่ที่เดิมเลยเมื่อวานตอนเราเริ่มวิเคราะห์เนาะแนววัดใจ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้จะไปทางไหนได้บ้าง มุมมองของ Daily ยังเหมือนเมื่อวานอยู่นะคะ ก็คือข้างล่างเนี่ยมี Blue Dot นะ แล้วราคาถูกดันขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ เกือบถึงกลาง Channel แล้วนะคะ ถ้าข้างบนยังไม่เกิด red เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่ราคาจะ rebound ขึ้นได้อีกนะคะ อาจจะไปถึงรั้วหรืออาจจะไปถึง แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูกันว่าจะไปวันนี้หรือจะไปพรุ่งนี้ประมาณนี้ค่ะ เทรนด์ของ Daily นะคะยังเป็นขาลงอยู่เนาะ วันนี้แรงซื้อนะคะยังไม่ค่อยเยอะนะ แรงขายก็เริ่มมี direction มานะคะ แต่ก็น้อยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของ Daily คือมันจะ sideway กรอบกว้างนะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเคลื่อนไหวอยู่ใน Channel ของ สี่ ชั่วโมงค่อนข้างสูงนะคะ แต่ภาพรวมของ Daily คือยังมีโอกาสขึ้นมา test รั้วนั่นเองนะคะ โอเคมาดู สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานข่าวกระชากขึ้นกระชากลงมันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ล่าสุดนะคะสร้าง resistance บริเวณนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดหนึ่งสาม นะคะ แล้วก็ support นะคะที่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดจุดแปดสอง เนาะ กว้างอยู่ทีเดียวนะ ขึ้นเท่ากับลง ลงมากกว่าขึ้นนะคะสำหรับข่าวของ พาเวล สองพันแปดร้อย จุดนะคะ และล่าสุดเราเห็น Blue Dot มาราคามีการ rebound ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะ ล่าสุดขึ้นมาชิดรั้วแล้ว หรือว่าขึ้นมาถึงกลางกรอบของ Time Frame สี่ ชั่วโมงแล้วนะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ สี่ ชั่วโมงคือยังมีโอกาสที่จะปีนรั้วและขึ้นมา test กรอบด้านบนของ สี่ ชั่วโมงอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราเช็คสัญญาณอื่น confirm นะ คือตอนนี้เทรนด์มันยังเป็นขาลงเนาะ แล้วทีนี้ที่ Time Frame สี่ ชั่วโมงคือแรงซื้อมันเริ่มก่อตัวมาใกล้เต็มนะ เพราะมันเริ่มตัดเลเวลศูนย์แล้ว แล้วก็แรงขายมันพักตัวนะคะ ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปแรงซื้อมาต่อเนี่ย โอกาสขึ้นมา test หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด อีกรอบนึงนะ มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ โอเค อันนี้คือมุมมองหลักของ สี่ ชั่วโมง แต่ว่าถ้ามัน แท่งถัดไปแล้วแรงซื้อมันตก มันมีโอกาส sideway อยู่ใต้ ตัวของรั้วลงมาถึง support ข้างล่างที่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดจุดแปดสอง นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของเขา แต่เราเห็นก็ bull มาน่ะ ก็ยังลุ้นว่ามีโอกาสที่จะดันขึ้นไป test ด้านบนอีกรอบนั่นเองนะครับ โอเค มาเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ที่ เอช หนึ่ง ตอนนี้ เอช หนึ่ง นะคะกำลังพยายาม test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของเขาอยู่หรือประมาณว่าพยายามปีนรั้วนะ แล้วกรอบด้านบนของ เอช หนึ่ง นะคะ ยังไม่สร้างหรืออาจจะทำลายไปแล้วนะคะกำลังหาแนวใหม่นะ เพราะฉะนั้น resistance ถัดไปที่ราคากำลังพยายามจะขึ้นไป test คือแนวนี้นะจ๊ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เขายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้นะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ resistance ใกล้ๆอันแรก หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งจุดหกสาม และถัดมาคือกรอบด้านบนของ time frame สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดหนึ่งสาม นั่นเองนะคะ โอเค เทรนยังเป็นขาลงอยู่นะ time frame นี้เพราะว่าแท่งราคายังไม่ได้ปีนขึ้น รั้ว โอเค แต่แรงซื้อเริ่มมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สามสิบ สามสิบ เมื่อวานขึ้นสุดเนาะ แล้วพอลงมาเนี่ย มันก็เป็นแค่ระดับกลางๆนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็มาตามดูดีกว่าเขาจะปีนรั้วสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเขาปีนรั้วสำเร็จใน time frame นี้นะครับ เอ็ม สามสิบ กับ เอ็ม สิบห้า เนี่ย ราคามีโอกาสขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้ได้นะ หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง นะ กับกรอบ สี่ ชั่วโมง ยังมีโอกาสอยู่นะคะ แต่ให้เขา confirm ที่ สามสิบ ก่อนดีกว่าว่ายืนเหนือแนวรั้วไหวหรือเปล่านั่นเองไม่กี่อึดใจนะจ๊ะ แต่ สิบห้า มันพยายามปีนขึ้นมานำมาก่อนแล้วนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เห็นแนวโน้มแล้วล่ะว่าราคามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมาทางฝั่งขาขึ้นก่อนนะคะ มาเช็ค support resistance สำคัญ เมื่อกี้ที่บอก resistance สำคัญใน time frame ย่อยไปแล้วนะคะ มาดูแนวถัดไป ถัดจาก resistance สี่ ชั่วโมงนะคะ ถัดไปจะอยู่ บริเวณนี้นะ ที่เป็น resistance ถัดไปคือ หนึ่งเจ็ดหกเก้าจุดศูนย์แปด นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงด้านบนนั้นก็เป็นบริเวณแถวเดียวกันกับ resistance ของ daily ที่ หนึ่งแปดศูนย์แปดจุดห้าสาม นั่นเอง โอเค ทีนี้มาดู support สำคัญนะครับ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าสี่ชั่วโมงปีนรั้วไม่ได้เนี่ยนะ test รั้วแล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็มีโอกาสตบลงมา test support ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น support ใกล้ๆอันแรกของคุณนะคะ แต่ เคสนี้ก็ตามดูดีกว่าว่าจะเกิดหรือเปล่า เพราะตอนนี้แรงขายเริ่มตกนะ ถัดจาก support สำคัญตรง หนึ่งเจ็ดห้า ห้าเจ็ด นะ ถัดมามันจะเป็น support บริเวณนี้นะครับ ก็คือแถวแถวราคา หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดจุดสองเจ็ด นะคะ แล้วก็วันนี้สุดระยะสวิงด้านล่างนะคะ ก็สุดที่กรอบด้านล่างของ Daily เลยที่ หนึ่งเจ็ดสี่สองจุดหนึ่งห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ราคาจะ rebound ขึ้นไปด้านบนก่อนนั่นเอง เพราะว่าเมื่อวานก็ ขึ้นก็แรง ลงก็แรง แล้วก็ลงมากกว่าขึ้นอีก วันนี้อาจจะมีการพักตัวแล้วก็ rebound ของราคาได้อยู่เหมือนกัน โอเค แต่ว่าให้เราดูการ confirm ของแท่งราคาแล้วก็แรงซื้อนะครับ อีกทีตามที่อธิบายไปแล้วนะคะ อย่าลืมเช็คข่าวสำคัญในตารางประกอบการเทรดนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย